กินในเดียว
สบายดีพี่น้อง
เด็ดแต่ก็
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ข้าวหอมกันเด้อ
สบายดี
ข้าวนำกัน เอาไผ
สบายดี FC ทางนางอ้นทางกาหน้าเนาะ สบายดีเด้อ แม่มอนสบายดีเด้อ
แม่มากินข้าวนำพี่น้องมื้อนี้
นำลูก
ทั้งดอก
แล้วก็สบายดี FC
เฮ้ย เจ้านั่งข้างหลัง ผู้จะบังอีแม่ ให้อีแม่มานั่งข้างหน้า
เบิดทุกผู้ทุกคนทางลาวทางไทย
เออ นั่นแหละ เจ้าตัวน้อยนี่ค่ะ ตัวน้อยเจ้านั่ง
แม่มอนมากินข้าวเฮือนนางอ้นเด้อ
เจ้าสินั่งเป็นหลังบ่
ข้าวเฮือนลูกสาวมื้อนี้
เอามาเฮียงกันสิเฮ้ย
ดองเพิ่นแกงหน่อไม้สู่กิน แกงหน่อไม้หุ่นหน่อไม้บง แซ่บๆ
กิโล
แล้วก็
ใส่อันนั้นหลายดอก
มีปิ้งไก่
จอมจุกเขายากเด้อบัดนี้เบิ่ง
หน่อไม้ต้ม
เอาจัดให้ไปสีนี่เอา
โดย โดย ขอบใจ ขอบใจ
ยกยากเดี๋ยวได้อุ้มหลาน
เบิ่งข่อยอัน
ปรับมาอุ้มหลาน หลานครั้งแรกเด้อพี่น้อง เอา
ปรับมุมกล้องใหม่ก็เด้อพี่น้องเด้อ
ครั้งแรก
ใจนะ ฟังโทรศัพท์ดาวนะ
โอ้ย มันเป็นหญ้าดาวดอกมันแพงกระโดด
อ้าว สอบบอกขึ้นดำล้านเลยใส่
ราคาดาวแนวหนึ่ง ราคาแนวหนึ่งแห้งเต็ก มีปัญญาดอกแม่พ่อค้าไปดาวเครื่องดอก
มา มา เอาหลานมา อยากจะกินน้ำ กินข้าวซะ จะหิวข้าวอ่ะ มาสิอุ้ม
บ่มีก็บ่ซื้อแหละ มียามใดก็ซื้อยามนั้นแหละ
เฮ้ย เอาจานมาลูก
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยกข้าวออกเลย เอาติ๊บออกนะ
บังกล้องเนาะ แล้ว
บังกล้องบ่ลูก ตัวสินั่งนี่บ่อ้น นี่นั่ง
เออ นะ กินนะ
มานั่งที่ก่อน มานั่งทางที่ซะ นะ มานั่ง
บอกเขาก็หลายแท้
กินแม่กิน
โอ้ย
บ่วงเกินคนละบ่วง
เออ แม่บ่จักว่าเท่าหน้ามา แม่ก็มาอีก เอ้า
คนจำมาหกก้านเลยนะ
ปะเถอะ
แม่มอนกะขอขอบมุกขอบใจเนาะ ทุกคำคอมเมนต์เนาะ ที่เห็นดี ที่ดีใจนำแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ว่าเห็นลูกไปขอขมาลาโทษที่ดีเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้อวยหน้าไปหาแม่ แม่ก็ดีใจ ภูมิใจทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ภูมิใจนำ FC ที่ว่าเห็น
เข้าใจเนาะ
ดีเห็นงาม เข้าใจนำแม่มอนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แม่มอนก็ขอขอบมุกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคำคอมเมนต์เนาะ ที่คอมเมนต์มาแต่สิ่งดีๆ ให้แม่มอนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตครอบครัว บ่ว่าทาง FC หมดทุกคน แล้วก็ทางครอบครัวแม่มอนเนาะ แต่นี้ต่อไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นเนาะ
แม่นแหละ บางอันก็ฮู้ผิด บางอันก็ฮู้ถูกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
คนเฮาก็คือว่าแหละ คันฮู้ว่าตัวเองผิด คิดได้ คิดได้ก็
ก็มีการ
ก็ดีเนาะ ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงว่า โอ้ อันนี้ผิด
จางเนาะ
ผิดแล้ว
ก็จาง จางปลาแดกไป
เปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าดีเนาะ ลูกคิดได้ก็บ่
ได้ พอดีแซ่บ พอดีจางเผ็ด
ก็บ่ได้สายเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ มาหาแม่ก็ดีกว่าบ่มา ก็ยังว่ายังมีแม่นำเพิ่น ดีกว่าสิอยู่แบบว่างเว้ แบบบ่มีหยังนี่ก็ ทางผู้เป็นแม่ก็เห็นอยู่ทุกมื้อทุกมื้อก็ต้องคอยน้อยใจเนาะ คือว่าเห็นลูกมาหาสิก็แม่มอนก็ดีใจเด้อ
มาภูมิใจแล้วพี่น้องเอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ภูมิใจ
สิ่งใดมันพลาดไปก็คือว่าอโหสิให้ลูก นี่ก็ดีใจ
นั่นแหละ
ที่ว่าลูกเข้าใจ ที่ว่ายังเข้าไปหาแม่นี่ก็แม่มอนก็ดีใจเนาะ แล้วก็ดีใจนำ FC หมดทุกคนที่ว่าเข้าใจหัวอกแม่คนนี้เนาะ
แม่นแล้ว
ว่ามีแต่จั่งใดก็มีแต่สิ่งดีๆ ซะแต่นี้ต่อไป ก็ยังบ่สมบูรณ์แบบเนาะ ที่แม่มอนที่ว่าลูกไปขอขมาแม่เมื่อวานก็ยังบ่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าก็จะให้ลูกเฮ็ดอีกนำหลังเด้อ เรื่องที่ว่าขอขมา สิ่งที่ผิดพลาดไปมันก็มีผิดมีพลาดเนาะ กับผู้ใหญ่ใจดีอิหยังก็อ้นเพิ่นยังสิเฮ็ดคลิปเพิ่นต่างหากเด้อ อันนี้กินข้าวก็คือกินข้าวเนาะ แล้วก็บ่ให้ลูกเว้านะ กินข้าว
โอเค กินข้าวแม่บัดนี้
แล้วก็ทุกเทื่อบ่ได้กินข้าว
เจ้าสิบ่ได้กินข้าว เจ้าหิวข้าวแม่นบ่ กินข้าวซะ
ก็พอหลานก่อน
มาแล้วเฮาสิเว้าดอก ให้แม่มอนกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นเว้าแล้วก็รู้เลยอยู่
อยากลมพี่ อยากลมน้องนี่แหละ เห็นลุงลูกลุงหลาน
เด้อ เพิ่นภูมิใจเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเห็นลูกเห็นเต้าแนวนี้ โอ้ย ภูมิใจหลาย จนสิลงกินฮอดข้าวพู้นแหล้วลางเทื่อ เอากินก่อนบัดนี้
แซ่บ แกงหน่อไม้ตอนบ่ายตอนเที่ยงแซ่บ
ดองแกงให้กิน
ดองแกงหน่อไม้ให้กินแซ่บ มีแมงจีรอ มีแมงจุดจี
ใส่น้ำน้ำหมดเลยเหรอ
มีเห็ด
ได้
กระติกน้ำอยู่หลังบ้านเพิ่น
แม่ก็รอให้วันนั้นมาถึงไวๆ เนาะ สุดท้ายก็วันที่แม่รอคอยก็มาถึงเลยเนาะ
ทุกคนนั่นแหละ เบิด FC ทุกคนก็รอคอยมื้อนี้
ก็รอคอยมื้อนี้
ขอบคุณขอบใจนั่นแหละพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ที่
หลานกับหลาน
มาหาทางอ้นและทางแม่มอนเด้อจ้าเด้อ
นั่นแหละ
ก็ขอบใจ ทั้ง FC ทั้งอ้นเนาะ
ทางแม่ดองก็ภูมิใจคือกันเด้อที่เห็นซุ่มสองแม่ลูกถือกันนี่แม่ก็ภูมิใจนำคือกัน ดีใจพี่น้องเอ้ย
แม่มอนมาเบิ่งคลิปตัวเองกับเบิ่งน้ำก็ให้น้ำเลยพี่น้อง
แม่ละ
เบิ่งคลิปตัวเองก็ให้เด้ เห็นตัวเองให้ให้น้ำ เห็นลูกให้ให้น้ำ
เฮาก็เบิ่งสามรอบสี่รอบ
เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก
ให้น้ำตัวเองอีก
แม่ก็ยังเบิ่งก็ยังไห้นำ
เอาให้ย่าเบิ่งเมื่อคืนนี่ย่ากำตาคู่ผึกๆเลยแม่
อันนี้เบิ่งหนังก็ยังไห้นำเขาคือกันนะใจอ่อนเวลานี้
ใจอ่อน
บ่ต่างหยังกับคือที่เว้าว่าอิหยังก็
แม่มอนก็
ใจแข็ง ใจแข็งบ่ได้คือความหักความหมักใจแข็งบ่ได้ความหักความแพงใจแข็งบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้แหละอ่อนเวลาน่ะ
แม่มอนใจอ่อนก็อ่อนตอนนี้ที่อ้นเราแม่เอ้ยลูกผิดไปแล้วแม่เอ้ยลูกผิดไปแล้วให้อภัยลูกเด้ออโหสิลูกเด้อตอนนี้แหละคำที่ว่าใจแม่มอนอ่อนน่ะนะ
นั่นแหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็จะอดกั้นมาได้นะ
กินมาแล้ว
แต่กอดข้อกันให้นะ
อ่า เขาจะกินเริ่มแม่ป้อนเขาเม็ดนะ
เขาอย่าแข็ง
เออ
แข็งบอก
เขาอย่าแข็ง
นั่นแหละแข็งอะไร
ซื้อห่างไผเลย
ซื้ออัน ห้าง ไปนอเลย
กินเมืองปีกไก่จังหวัด
มันเป็นห้างบาแว่นบ่
บ่
โล8,000
ไม่โตกินอยู่บ่
บ่แม่นย่าเฮานะย่านแต่เฮาบ่ถึงจับไก่จับหน่อไม้มาให้
เอาละตัวหยาคู่เรียกเอาลูก
นะก็แม่แล้วมันอยู่ไกล นักเงือกเอ็มเงือก จับไปให้ตัว
เขาแซ่บพี่น้องเอ้ย
โดนไปกินพิวไม่ไหนหน่อย
แซ่บอยู่บ่
มันกินฝีมือแม่ด้วยนะ
แต่อ้นว่าจะจางบัดนี้แน่เราเพิ่นว่ามักจางให้จางซะบัดนี้
กระปุกปลาแดก
อันนี้เดี๋ยว
แกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกปุ๊บก็ต้องใส่เกลือ
แม่ ปลาแดกบ่อยากตวงปานใดเนาะ แต่ว่าเข้มข้นบ่อยากตวงมันตวงมัน
ครับเอาปลาเด็กใส่อีกแล้วไหมเนาะ
หรือว่าตัวใส่หน่อย
แม่แกง
แม่ก็แกงใส่
ขอยแกงหน่อไม้เขาบ่ใส่เกลือเขาใส่ปลาแดกอย่างเดียวจ้ะ
โอ้
เขาใส่ปลาแดกอะไรโลดปุ๊บปลาแดกบ่ต้องใส่เกลือ
แม่นละ
แม่ใส่เกลือหน่อยนึง
ใส่แป้งนัวเจ้าปลาแดกใส่คือจบ
ใส่แต่ต้นอันนั้นพุ่นแหละ
เอาอันนี้เอา
มา
กินอยู่บ่ลูก
ได้เฮ็ดนะ
ไป
นะ
ให้เอา
หยำมาบ่
นี่อ่ะ
แล้วสิ้นไก่ป้อนให้ลูกกินเนี่ยนั่นบ่ได้เด้อ
มันเผ็ดจ้ะ
เด็กน้อยเป็นแม่ท้องเด้อ
แม่นความ
เด็กน้อยเป็นแม่ท้อง
แม่ท้องมันเนาะลูกเนาะ
จะไปหยัดของกินนั่นปิ้งไก่ให้ลูกกินละละนั่นบ่เฮ็ดป้อนข้าวบ่ ยำก็คือยำใส่ข้าว
อ่ะ
บ่ให้กินแน่นะ
แล้ว
โอ้โหมันกินได้
กินปลา
มันก็กินนะป้อนยังใส่ปากมัน
ชอบบุบบุบม่วน
เป็นแม่แซ่บๆเห็นไหม
กินสุกบุบบุบเลย
เด็กน้อยป้อนยังก็กินนั่นแหละ
เออ
ให้ไปนั่นแค่สิป้อนป้อนคือยำใส่ข้าวป้อนลูก
ต้นเย็นเลย บ่เอาปุ๊บมาเอาเย็นเย็นไป
ตักใส่เทใส่นี้ความหมายเพิ่น
เข้าใจแล้ว
ปุ๊บเนาะ
มันบ่มีง่วงมันบ่มีง่วงจับเห็นบอก
เออ
เจ้าจับตัวง่วงแหละตักมาเทใส่จอกนั้น
อืม
เออ
อ่า แม่ให้พอวันชิมเบิ่งเนาะแต่ว่า
แซ่บอยู่พี่น้องแกงใหม่แต่ว่าจางน้อยนึง
อืม
แซ่บแซ่บ
เป็นนัวก็เป็นนัวเม็ดแรกนะเบิ่งแม่เฮ็ด
กินซำนี้แหละกินเค็มหลายก็บ่ดีดอก
กินเค็มหลายกาแฟตับใส่ปอด
แพ้ตับแพ้ไต
นี่แหละ
เย็นนะ
แม่เราบอกกินน้ำเย็นนะ
อ่ะกินรสแต่บนมันดังแม่กินได้อยู่เฮ็ดกระตุนพี่น้อง
เจ้าขะลำได้กินบ่
พลังคนก็บ่ได้เออซื้อกินแต่ว่าบ่กินเต็มแบบหรอกเฮาซื้อไปสิซั่นน่ะ
กินยังแน่เป็นยังก่อนเรื่องหาสุขภาพ
เฮาผ่ากระเพาะเด้เฮาผ่าตัดกระเพาะ
เอากินขะลำ
อืมแต่ว่า เวลามันอันนั้นตึงสมมุติว่ามันพิษบ่หรือมันอีหยังแหละ ตอนนั้นมันหมดยากินแล้วมันตึง ตึงแล้วมันสิดันคืน
ผ่ากระเพาะตัดกระเพาะถิ่นบ่หรืออะไร
บ่ได้ตัดแต่ว่าผ่าในยิบ
ผ่านิดใหม่
แม่นยิบเข้ากระเพาะสอดหน่อยหนึ่งสอดบ่หลายแต่ว่า
กระเพาะซอดนิบกระเพาะว่าซั่นซะ
แม่นแหละกระเพาะสอดยิบกระเพาะผ่าตัดอยู่ห้องหมอห้องเนี่ยห้องหมอกลุ่ม แต่ว่าก็หลายคน
เออห้องหมอเฮานี่บ่
ห้องหมอกลุ่ม
อืม
คู่มือเขาผ่าตัดกระเพาะบ่น้อยก็หลายไปเบิ่งโลดเห็นโลดคนผ่าตัดกระเพาะ
ข่อยไปรอผ่าตัดนะ8 มื้อบ่มีอาการหยังเลยบ่มีเฮ็ดหยังให้ข่อยได้เลยมีแต่วางยาให้ข่อยมื้อละแสนไปแสนไปอยู่ในห้องหมอกลุ่มน่ะคันเฮ็ดบ่ได้เป็นหยังบ่บอกข่อยพ่อข่อยสิได้ลาออกนี่จาก
ผ่าตัดหยังอันน่ะ
ผ่าตัดที่สะดวก
เอาเคยเห็นในคลิปมาว่าไป
กินยา
จะไปผ่าใส่เฮือนไผอ่ะ
อ้าวท่านหมอบัดนี้เราข่อยถ่ายอาการเป็นของข่อยให้ท่านหมอเบิ่งให้แพทย์ให้หมอน่ะแพทย์ที่เรียนใหม่นะแล้วแพทย์แล้วเอาไปให้ท่านหมอใหญ่เพิ่นเบิ่ง
พ่อเฒ่าหวันเด้อพี่น้องเด้อ
หางกล้อง
พ่อเฒ่าหวัน
แม่ขามันดอก
12 แล้วนะ
ท่านหมออยู่ในโฮงหมอบอกต่อน่ะ เพิ่นเห็นรูปข่อย อาการเป็นข่อย เพิ่นเลยให้แพทย์มาขอเบอร์โทรนำข่อย เอาไปขอเบอร์โทรนำแม่นี่ด้วย จะออกโฮงหมอมื้อนี้บ่ จะออกมื้อนี้ แล้วเอาเบอร์โทรข่อยได้ไปให้ท่านหมอ ท่านหมอโทรหาข่อย แม่ว่า อาการเป็นของแม่ลูกเฮ็ดได้ ลูกผ่าตัดได้ แม่สิไปบ่ เมือผ่าอยู่เฮือนลูก แต่ลูกบ่ได้ตั้งคลินิก แต่ลูกปัวมาหลายคนแล้ว 20-30 คนแล้วที่อาการเป็นแบบนี้นะ คนนี้ลูกก็ปัวได้
ใช่
เออ ท่านหมออยู่ในโฮงหมอกลุ่มนี่แหละ
แม่นๆ
ผู้ชายท่านหมอ ท่านหมอแวนน่ะ อยู่บ้านเพิ่นบ้านโนนสะอาด
แม่นแล้ว มีคนไปผ่าตัด
ข่อยก็เลยว่า
เพิ่นคือกัน
ข่อยตัดสินใจเนาะ ข่อยตัดสินใจไปเพราะข่อยอยากดี เอาตายให้ตายไปกับมือแพทย์มือหมอซะ ข่อยอยากดีที่สุด เพราะว่าข่อยเป็นแฮง เลือดข่อยออก เอาไปก็ไปลูกว่ะ เออ ไปเลยลูก สิเอารถมาฮับเอาเด้อ แล้วก็เอารถมาฮับเอาข่อยเมือเฮือนลาวเลยมื้อน่ะ
โอ้
ไปแล้วก็บ่มยา ข่อยก็ใส่ยาแฮงข่อยเลย มันยุบ ที่ของข่อยน่ะ ยุบมื้อเดียวเลย มื้อหนึ่ง มื้อสอง มื้อที่สามแล้วผ่าตัดให้ข่อยเลย เพราะว่าอยู่โฮงหมอเขาบ่ใส่ยาแฮงให้ข่อย มันบ่ยุบ ใส่มันยุบ ใส่มันยุบ มีแต่ว่าใส่ยามันยุบ มันยุบ มันยุบอีหยัง ใส่ยาเดียวเข้าอยู่ ไปหั้นแล้วใส่ยาแฮงยาหนักให้ข่อยแล้วยุบ 3 มื้อแล้วข่อยจะได้ปาดเนี่ย ปาดได้อาทิตย์หนึ่งข่อยก็ออกมาเฮือน
ไปผ่าตัดอยู่เฮือนเพิ่นน่ะ
ผ่าตัดในเฮือนเพิ่นหั่น
แม่นๆ ท่านหมออันนั้นเพิ่นเรียนจบมาแต่เวียดนาม
เออ เรียนจบเวียดนาม เมียก็เป็นแพทย์ ผัวก็เป็นแพทย์
ผ่าตัดข่อย
เออ เพิ่นเป็นแพทย์ อันนั้นแหละ แต่ว่าผู้บ่เข้าใจก็ตอนนั้นก็ข่อยก็ถืกมรสุมเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างว่าข่อยไปอยู่เฮือนขายยาอันพื้นเมือง บ่แม่นเฮือนท่านหมอ เออ ไปต้มยากินพี่น้อง
ผ่าตัดอยู่เฮือน บางอันนั้นก็เพิ่นผ่าตัดอยู่เฮือน
เพิ่นบ่ได้ตั้งคลินิก เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ปลุกหล่อก่อใหม่เนาะ เพิ่นยังบ่ได้มีหยัง
คันผ่าตัดแนวอื่น ผ่าตัดกระเพาะ
แต่ก็หลายคนก็ยืนยันว่าแบบดีๆ นะ แล้วก็ดีอีหลี
พอบักโก้หั้นก็เป็นอันนั้นคือกัน
เอา คลิปนี้ก็สิได้ลาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเข้ามารับชมทางช่องแม่มอนแล้วก็ช่องอ้นเด้อจ้า
นั่นแหละ
เอา คลิปนี้ก็
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายมอนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย